บูชาพญาเต่า กราบไหว้พญานาค ณ วัดหนองจับเต่า จังหวัดชลบุรีกันนะครับ ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ อยากให้เพื่อนเห็นต้องกดแชร์ และอยากดูคลิปต่อๆไปต้องกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เล่าสู่กันฟังวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่วัดหนองจับเต่านะฮะ เราจะมาดูมาดูความสวยงามของวัดกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั้นก็เราเข้าประตูเข้าไปก็จะเจอเลยก็คืออาพญาเต่าขนาดใหญ่เนาะลอดท้องเต่านะฮะ ก็จะมีความสวยงามอลังการนะ แล้วก็มีการขอพรกราบไหว้บูชาให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะฮะ ก็จะมีรูปเต่าค่อนข้างจะเยอะเนาะให้เราได้ทำบุญ ครับผมวัดหนองจับเต่านี่ก็อยู่ ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะฮะ แต่ก็จะรู้ง่ายๆก็คือเป็นถนนเส้นที่เลี้ยวจากเส้นสุขุมวิท วิ่งไปหาเขาชีจันทร์นั่นเองนะฮะ ก็ช่วงระหว่างที่จะไปถึงเขาชีจันทร์ก็จะผ่านวัดหนองจับเต่านะฮะ ก็เป็นสถานที่ที่ให้เราได้ลงมาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ จากนั้นก็เดินอาออกไปด้านข้างนะฮะ ก็จะเห็นอุโบสถหลังเก่านะฮะ แล้วก็มีรูปปั้นพญานาคสองตัวเนาะ ท่านก็กำลังที่จะ เขาเรียกว่าล้อมรอบอุโบสถนะฮะ ที่เป็นอุโบสถหลังเก่าที่เป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็ มี พญานาคสองตัวที่ เฝ้ารักษาอยู่นะฮะ ซึ่งสวยงามนะฮะ ลงสีลงลายสวยงามมากนะฮะ แล้วก็เป็นที่ที่น่าเคารพบูชาเป็นอย่างยิ่งนะฮะ แล้วก็เป็นงานศิลปะที่สวยงามมากๆเลยนะฮะ เนี่ยครับภาพที่เราให้เห็นจะเห็นว่า สวยงามทีเดียวเลยนะฮะวัดกำลังพัฒนาเนาะกำลังสร้างโบสถ์นะฮะแล้วก็กำลังพัฒนาพื้นที่ให้เป็นความสวยงามให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวพุทธ ครับผมจากที่ท่านชมเห็นบรรยากาศเนาะแล้วก็เห็น วิดีโอที่เรา ถ่ายทำลงไปก็จะเห็นว่า ค่อนข้างจะมีสิ่งที่เคารพบูชาค่อนข้างเยอะนะฮะใครที่สนใจเนาะหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือไปเที่ยวเขาชีจันทร์ก็แวะสักการะบูชาวัดหนองจับเต่าได้นะฮะแล้วก็ ขอพรเนาะจากพญาเต่า ซึ่งหลายๆท่านก็สมมุ่งมา่ปรารถนาตัวเนี้ยก็อยู่ที่ โชคและดวงของแต่ละคนนะฮะ เล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ที่รับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ